ให้ลูกแล้วนะครับ ทุเรียนสวนนี้นะฮะ บนพื้นที่ 34 ไร่ ทุเรียนหมอนทอง 1,480 ต้นนะฮะ อายุตั้งแต่ 2 ปีเนี่ยจนถึง 6 ปีนะฮะ บนที่ดินโฉนดนะฮะ 34 ไร่ ของ ตำบลวังแสมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ ผมมาซะเย็นเลยนะฮะ แสงหมดแล้ว แต่ยังพอเห็นครับ เนี่ย ว่าทุเรียนรุ่นนี้นะฮะมีความสวยงาม ถ้าคนสนใจนะครับไร่ละ 700,000 บาทนะ 0991463979 เล่นที่ดิน Channel